มวยชอบครับมวยชอบเอาไป2คนเลย เอาไป2คนครับ
ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ อุปกรณ์มวยมาร์คเรามีจำหน่ายอุปกรณ์มวยทุกชนิดพร้อมติดตั้งเวทีมวยทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับ พบกับผม มาร์ค ศักดิ์ถวิล ในช่องคุยโม้ก่อนมวยชกนะครับ ก็จะมาออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวา ก็วันนี้ก็ จะขอไปไวนิดนึงครับพอดี พ่อผมศักดิ์ถวิลโต๊ะจีน ก็มาช่วยออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ครับวันนี้ก็ มาดูว่า ระหว่างสดกับเก๋า ใครจะวิจารณ์แม่นกว่ากันนะครับ ก็เป็นเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวา ก็เป็นสุดหล่อออสตึกแดงหรือสุดหล่อเพชรเกียรติเพชร พบกับ กสิกรนายกเอท่าสาราพิกัด104 ปอนด์ ก็ฟอร์มหลังสุดหล่อก็มี แพ้คะแนนพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับส่วนเจ้ากสิกรก็แพ้ ยอดบัวงามไดมอนด์98มาที่ช่อง 7เจ้าสุดหล่อก็เป็นมวยประเภทมวยเข่าเดินบู๊ เดินจับตีรูปร่างสูงใหญ่กว่าครับ ส่วนก็เจ้ากสิกรก็เป็นประเภทเล็กแต่ฝีมือ จัดจ้านเด็กคนนี้ผมเห็นชกมาตั้งแต่เด็กๆครับเจ้ากสิกรหรือมดขั้นไฟ ก็ ต่อยในรายการ PK แสนชัยนะครับหลังคู่เอกตลอดผมเห็นตั้งแต่เล็กๆนะครับ เด็กคนนี้เก่ง ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่ กสิกรนายกเอท่าสารานะครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องถึงจะเสียเปรียบรูปร่างหน่อยแต่น่าจะอาศัย ลูกเก๋าลูกฉลาด เอาชนะ สุดหล่อเพชรเกียรติเพชร ย้ำแค้นไม่ได้อีกครั้งนะครับเพราะคู่นี้เคย แพ้เจ้ากสิกรมา1ครั้งนะครับที่ลุมพินี ไปกันที่คู่2ต่อเลยนะครับคู่2แดงก็เป็นฉลามขาวตอหมอสี พบกับวรพลเกียรติชัชนันท์ คู่นี้พิกัด127 ปอนด์นะครับ เจ้าฉลามขาวฟอร์มหลังก็ชนะ หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนามาที่ช่อง3นะครับ เมื่อเดือน15 สิงหา ส่วนวรพลเกียรติชัชนันท์ ก็ชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มาเมื่อวันที่13 กันยาที่อตก.นะครับ มวยคู่นี้ ในอดีตเคยชกกันมา2 ครั้งแล้วนะครับ เมื่อสมัยเด็กๆเมื่อประมาณ30 กว่าโล เป็นเจ้าฉลามขาวตอหมอศรีที่ชนะมาได้ทั้ง2 ครั้งนะครับ เจ้าฉลามขาวก็เป็นมวยประเภท จังหวะฝีมือครบเครื่องก็เป็นน้องรักผมอีกคนนะครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องประเภท3 ยกท้าทั่วโลกเหมือนกันนะครับเด็กคนนี้ โดยไฟนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาชก เพราะเด็กมันกำลังโตไฟที่แล้วชก118ไฟนี้ขึ้นมา127เลยครับชกกลางวัน เด็กกำลังโตกินดีบำรุงถึงครับซ้อมอยู่กับ PK แสนชัย ส่วนเจ้าวรพลเกียรติชัชนันท์ก็ มีการฟิตซ้อมน่าจะอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ก็เด็กคนนี้ก็หัวจิตหัวใจดีประเภทมวยเข่าเดิน5 ยกไฟเตอร์ ไฟสุดท้ายก็ชนะชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแบบสวยงามเลยครับขึ้นไปเป็นรอง 2-1 5-2 พลิกชนะขาดเลยครับ คู่นี้ ผมก็ยังชอบไปที่ฉลามขาวตอมอสีนะครับ จะอาศัยจังหวะฝีมือร่างกายที่ดีการฟิตซ้อมที่ดี น่าจะเอาชนะวรพลเกียรติชัชนันท์ไปได้นะครับแต่เล่นแล้วก็ต้องออกตัวนะครับ3 ยกถ้าเป็นต่อ 5-6-1 ก็ต้องออกตัวนะครับบางทุน เล่นอย่าให้เสียครับ ส่วนคู่ที่3คู่รองคู่เอก ประจำวันอาทิตย์ที่13 สิงหานะครับ ก็เป็นเฟสเอราวัณ พบกับ เพชรลับคา สอโสพิษในพิกัด122 ปอนด์ เฟสเอราวัณล่าสุดก็มีพลิกชนะเพชรซีด้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตแบบขึ้นมาเป็นรอง 2-1 3-1 ครับพลิกชนะสวยงามเลยครับ ส่วนเพชรลภาสอโสพิษล่าสุดก็แพ้น็อกน่ารักบอประจักษ์ที่ ช่อง7เจ้าเฟสนะครับช่วงหลังๆกำลังเริ่มดีขึ้นมาฟอร์ม ก็เป็นมวยเข่ามีแข้งซ้ายเตะซ้าย อาวุธหนักแรงใช้ได้ครับช่วงหลังๆฟอร์มกำลังดี 2-3 ไฟต์หลังก็ชนะมาตลอด ส่วนเพชรลภาช่วงหลังๆผมก็ดูที่ชนะล่าสุดน่าจะชนะสถานฟ้าเลยนะวันนั้นชนะสถานฟ้ามาแทนในรายการเชฟบุญธรรม ไฟต์สุดท้ายแพ้น่ารักปอแพ้น็อกน่ารักปอประจักษ์ผมดูไฟต์นั้นเจ็บตัวเลยนะ ช่วงหลังๆเหมือนมวยกำศึกมานานนะแต่มีการฟิตซ้อมหน้าเสือตัวเงินเล่นแน่นอนครับสำหรับเพชรลภา คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่เฟสเอราวัณนะครับยังชอบความหนุ่มความสด ฟอร์มกำลังดีนะครับชอบไปที่เฟสเอราวัน ส่วนคู่เอกประจำวันอาทิตย์นี้นะครับก็เป็น เฟอร์รารี่แฟร์เทค พบกับ ทักษิณเล็กสจ.เปียกอุทัยหรือทักษิณเล็กสิทธิ์อโนไทยนะครับคู่นี้พบกันในพิกัด139ปอนด์ คู่นี้ก็เคยชกกันมา1ครั้งนะครับ เป็นเจ้าเฟอร์รารี่ชนะมา ที่ลุมพินี ชนิดว่าหมด3ยกก็คู่ขี้นะครับไปชนะไปปลาย เฟอร์รารี่ ฟอร์มหลังก็มี ชนะทักษิณเล็กสิทธิ์อโนไทยครับ ก็ชนะมา ที่ลุมพินี แต่ก็หยุดไปประมาณ10เดือน11เดือนเต็มเลยนะครับไม่ทราบว่ามีการเคลื่อนไหวที่ต่างประเทศหรือเปล่าเพราะเฟอร์รารี่ ก็ได้ย้ายค่ายไปซ้อมอยู่กับแฟร์เทคที่พัทยา ส่วนทักษิณเล็กไฟต์สุดท้ายก็ชนะธนนชัย มาที่ช่อง7แต่มวยคู่นี้ ทักษิณเล็ก อาจจะปล่อยเวทพองๆขึ้นมาชกนะครับพอไฟต์ที่แล้วชกกับธนนชัย136ปอนด์ที่ช่อง7แต่ไฟต์นี้ ปล่อยมาชก139ชกกับเฟอร์รารี่ คู่นี้ก็เฟอร์รารี่ก็เป็นมวยเข่าครับมีจังหวะฝีมือ นอกได้ในดีส่วน เจ้าทักษิณเล็ก ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลย ประเภทตั้งรับจับทางเก่ง คู่นี้ยังชอบ ไปที่ ทักษิณเล็กนะครับ เพราะมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าได้ชกต่อเนื่องกว่า ยังชอบไปที่ทักษิณเล็กสจ.เปียกอุทัยแก้มือเอาชนะ เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคไปได้นะครับ ส่วนมวยชอบมวยเด็ด5ดาวของผมนะครับ ประจำวันอาทิตย์นี้ผมออกไปที่ ฉลามขาวตอหมอสีนะครับ3ยกไปก่อนแน่แต่เล่นแล้วก็ต้องออกตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงไปพบกับการวิจารณ์ของพ่อผมนะครับศักดิ์ถวิลโต๊ะจีนเรามาลองดูกันว่า สดกับเก๋าวันนี้ ใครจะวิจารณ์มวยแม่นกว่ากัน
ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ เข้ารายการสั้นนมนานเลยพักนี้ตั้งแต่ มีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามาครับก็สภาพร่างกายก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ตอนนี้สมบูรณ์เต็มร้อย พร้อมออกมาสู้แล้วครับพี่น้องแฟนหมัดมวยวันนี้ผมจะมาเข้ารายการของลูกชายอะน้องมาร์คเขาทำรายการช่องคุยโม้ก่อนมวยชกอยู่ครับแล้วเขาจะวิจารณ์ทุกวันอะวันนี้เรื่องมวยไทยเจ็ดสีบังเอิญตอนนี้มวยไทยเจ็ดสีก็มีมวยผมที่เป็น ผู้จัดการอยู่คนหนึ่งคือเจ้า เพชรเอาไทย พิทักษ์ทางหลวง ที่ดูแล กันอยู่ตั้งแต่มายังไม่ถึง100 ปอนด์ดูแลกันมาตลอดเด็กคนนี้ก็มาชกได้ตอนนี้เข้าไป4คนสุดท้ายแล้วอ่ะคุยเรื่องมวยช่องเจ็ดสีเข้ามาลองดูซิว่าระหว่างเก๋ากับสด ใครจะวิจารณ์แน่ละกันยังไม่รู้เลยว่าเจ้าน้องมาร์คเขาวิจารณ์ว่าอะไรก็พี่น้องแฟนมวยก็ถ้าเกิดเดินแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับจะมีทุกอาทิตย์ต่อไปนี้จะมีทุกอาทิตย์นะครับผมจะเข้ามารายการช่วยเจ้ามาร์ค ทุกอาทิตย์ ช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่13นี้โอ้โหป๋าชุนก็จัดมวยไว้ มันเด็ดเด็ดที่ไหนก็แล้วแต่ผมว่ามวยนี้ก็แพ้ช่องเจ็ดสีหมดนะผมว่าทั้งกรรมการเอ่ยอะไรเอ่ยเขามีความเชื่อถือขึ้นมาก็เล่นกันอ่ะช่องเจ็ดสีคนดูอาทิตย์หนึ่งโอ้โหเยอะมากก็เรียกว่าดูกันเล่นกันได้เสียขึ้นมาก็ ยืนเล่นกันเลย ยืนเล่นกันเลยครับก็คู่แรกก็เป็นสุดหล่อออสตึกแดงกับกสิกรนายกเอทัศลาคู่แรกก็ผมกสิกรนะค่ายมวยนายกเอทัศลาเขาทำมวย ตูนายกเอเขาทำมวย แข็งแรงอยู่แล้วทำมวยออกมาแข็งแรง อยู่แล้วผมไปออกไปที่ กสิกรครับนายกเอท่าสาลาแล้วก็คู่ที่สองครับฉลามขาวตอหมอศรีกับวรพลเกศชนันท์หรือไผ่ตรงยิมตัวเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ฉลามขาวเนี่ย ตอหมอศรีก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้โหเด็กคนนี้มีอนาคตครับแต่รูปร่างจะเตี้ยไปนิดนึงฮะ แต่ผมบอกว่าเด็กคนนี้มีอนาคตครับผมบอกเลยฉลามขาวตอหมอศรีผมไปฉลามขาวตอหมอศรีครับ คู่ที่สามเฟสเอราวัณกับ เพชรลภาสอโสพิษเพชรลภาเนี่ยบูสู้โหดุดันออกอาวุธรุนแรงเฟสก็ ตอนนี้ค่ายเอราวัณก็มวยกลับมาก็ตอนนี้เขาก็ดีอ่ะเฟสเอราวัณนะตอนนี้นะก็กลับมาดีก็มีเข้าไป4คนบนรอบปูนเสือเหมือนกันค่ายเอราวัณ แต่ผมยังชอบ เจ้าเพชรลภาครับที่มวยหน้าเสือมีตัวเงินเล่นทีมงานมีตัวเงินเล่นอ่ะเรียกบอกเลยเขามีตัวเงินเล่นถ้าดูว่ากินอ่ะรับประกันได้แพ้ยากครับผมบอกเลยนะครับเจ้าเฟสเอราวัณก็รุ่นน้องอ่ะ คือรุ่นน้อง ผมไปเพชรลภาสอโสพิษขอให้มีการฟิตซ้อมมานะ มวยในช่องเจ็ดสีถูกใจช่องเดินมวยเดินออกอาวุธรุนแรงครับ ผมไปที่เพชรลภา สอโสพิษ คู่เอกครับเฟอร์รารี่ แฟร์แท็กเอ้ยเป็นแฟร์แท็กครับเมื่อก่อนนี้เป็นจักรยานมวยไทย เฟอร์รารี่ เปลี่ยนเป็นแฟร์แท็กน่าจะอยู่แฟร์แท็กแล้วเพราะแฟร์แท็กก็ชอบมวยใหญ่จะได้ไปทำมาหากินต่างประเทศเด็กถ้าเกิดชกดีๆขยันฟิตซ้อม มีโอกาสมีเงินล้านได้ฮะไปอยู่แฟร์แท็กครับ เที่ยวนี้เขาเจอกับเพชรทักษิณเล็ก สจเปียกอุทัยแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าซ้อมในเรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงเลยท้าทั่วประเทศบอกเลย แต่บังเอิญ ชกกลางวัน139ผมว่าถ้าแต่ช่วงหลังนี้เขาดีนะ ทักษิณเล็กเนี่ยช่วงหลังนี้เขาดีถึงดีมากๆเลยถ้าเขามาสัก90ลองวันเดียววันชกลองสืบลองสอบลองถามดูทีว่าเขาซ้อมที่ไหนร่างกายเป็นยังไง ผมชอบทักษิณเล็กครับ ชอบทักษิณเล็ก นะครับมวยคู่แรกไปกติกรไปฉลามขาว ไปเพชรลภา ไปทักษิณเล็ก สี่คู่นี้นะครับช่อง7 สีอาทิตย์นี้ มวยชอบครับมวยชอบเอาไป2คนเลย เอาไป2คนครับอาทิตย์นี้ผมชอบทักษิณเล็ก กับเพชรลภาครับ ทักษิณเล็กเพชรลภาผมศักดิ์ถวิลโต๊ะจีนในวงการมวยที่เขาเรียกกันนะครับคิดว่าอีกไม่นานนี้ก็คงจะเข้าไปจัดรายการทาง ของป่าชุนนะที่จัด ตั้งแต่เที่ยง15ถึงบ่ายโมงกว่าทุกๆนะทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ว่าน่าจะเข้าไปจัดรายการก็คอยติดตามกันวันนี้ผมฝากนะครับช่อง คุยโม้ก่อนมวยชกของลูกชายครับวันนี้ก็ถือโอกาส เข้ามาช่วยลูกชาย วันนี้ นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าฮะจะมีมาเล่าเรื่องวงการมวยกันรายการอะไรต่างๆนานา เพราะว่าต่อไปเนี้ยมวยทีวีจะมีทุกวันนะจะมีเกือบทุกวันอ่ะต่อไปพี่น้องแฟนบอลมวยจะได้ดูมวยกันทุกวันเห็นว่าบางทีดูค่าตั๋วค่าอะไรเห็นบนๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับจะได้ดูมวยฟรีกันทุกๆวันทางทีวีนะผมว่าต่อไปพี่น้องมวยจะได้ดูมวยดีๆกันนะครับทางทีวีวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับมีแค่นี้แหละครับเพราะจะอยากดูก็เปิดไปที่กดไปที่ช่องคุยโม้ ก่อนมวยชกผมศักดิ์ถวิลโต๊ะจีนลาไปก่อนครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีคุยกันยาวๆวันนี้ครับสวัสดีครับ